สวัสดีค่ะก้อยจากเพจร้อยล้านสมุนไพรนะคะ วันนี้ก้อยจะพาพี่ๆมาปลูกถั่วกันค่ะ ถั่วที่ก้อยปลูกไว้ในถาดหลุมนะคะ ตอนนี้รากน้องเขาก็แทงออกมาแบบนี้แล้วค่ะ รากเยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนหอมแบ่งเลยตรงนี้ก้อยก็ถอนไปเมื่อวานนะคะ ก้อยก็จะถอนส่งตามคิวสำหรับพี่ๆที่จองกันไว้เมื่อสองเดือนที่แล้ว หอมแบ่งเลยนะคะเขาก็จะมีดอกด้วย เพราะเขามีวิธีการขยายพันธุ์สองแบบก็คือขยายต้นแล้วก็ขยายด้วยเมล็ดนะคะ แล้วเราก็จะมาฉีดพ่นน้ำหมักให้ต้นกล้ากันค่ะ ต้นกล้าหน้าบ้านจะได้แข็งแรงนะคะ ก็ฉีดทั่วสวนเลยค่ะ เช้าๆก่อนแปดโมงนะคะ ก็จะมาฉีดแบบนี้บ่อยๆเลยค่ะ ฉีดให้น้องกระหล่ำด้วยนะคะ น้องมะเขือแล้วก็น้องพริกในสวนด้วยค่ะ ตอนนี้พาลี่ที่สวนก็คือสวยมากๆเลยนะคะ ก็ชอบมากเลยค่ะ น้องเขาสวยเหมือนปะการังเลยนะคะ นี้ผักในสวนก็ยังมีไม่เยอะนะคะ ก้อยกำลังเริ่มลงสลัดเพิ่มแล้วค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเก็บถั่วกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ถั่วค่ะ ก็จะมาเก็บไว้ไปปลูกโซนหน้าสวน เดี๋ยวพาวับมาดูน้องแตงกันหน่อยนะคะ น้องแตงของก้อยก็คือสวยมากๆ ไม่มีอะไรมารบกวนเลยค่ะ ไม่มีเพี้ยไม่มีแมลงมารบกวนเลยนะคะ เพราะก้อยใช้สูตรที่ก้อยให้ไปในเพจเลยค่ะ ถั่วลันเตาตอนนี้ก็ออกลูกมาดกแล้วนะคะ ถั่วลันเตาหวานของน้องก้อยน่ากินมากๆเลยค่ะ เดินชมสวนเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะมาถอนหอมต่อเลยนะคะ วันนี้ก็จะถอนเป็นวันที่สองแล้วค่ะ ถอนส่งให้ลูกค้าที่เขาจองไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดจองเพิ่มนะ เสร็จแล้วก็ไปเคอรี่ต่อเลยจ้า อันนี้ก็ก็มาส่งของที่เคอรี่นะคะ ส่งของทุกวันเลยนะคะ ส่งของเยอะมากๆทุกวันเลยค่ะ กล่องพัสดุหมดพอดีก็แวะมาเติมกล่องหน่อยนะคะ แล้วก็จะแวะซื้อนมค่ะ ตัวนี้จะเป็นนมสดนะคะ ก็จะเอาไว้ทำฮอร์โมนนมสดนะคะ ไว้ฉีดผัก แล้วก็ต้องมาแวะซื้อตะกร้าเล็กๆน้อยๆนะคะ เอาไว้สำหรับใส่ต้นกล้านะคะ จะเซตส่งให้พี่ๆนั่นเองค่ะ กลับมาถึงที่สวนนะคะ ก็มีพี่ๆเขาช่วยกันทาสีรั้วด้วยค่ะ ช่วยกันดีน่ารักมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะรั้วของก้อยก็คือมีสีสันสวยงามหมดแล้วค่ะ เย็นแล้วเราก็จะมาเริ่มปลูกถั่วกันเลยนะคะ ถั่วของน้องก้อยก็คือรากเยอะมาก รากเขาก็มากองกันหมดแล้วนะคะ เวลาเราจะถอนออกเราก็ต้องบีบก้นเขาก่อนค่ะ แล้วก็ดึงใบออกมาแบบนี้ รากเขาก็คือยาวมากพร้อมที่จะเดินต่อแล้วค่ะ ปลูกถั่วก้อยก็จะแหวกฟางปลูกแบบนี้เลยนะคะ จะไม่ได้ใส่พีทมอสเหมือนปลูกกะหล่ำปลีนะคะ เพราะว่าถั่วเขาแข็งแรงอยู่แล้วค่ะ เขาลงไปเจอดินเขาก็โตไวแน่นอนค่ะ พืชแต่ละชนิดนะคะ ก้อยก็ต้องศึกษานะคะ ต้องทำความเข้าใจของเขาด้วยว่าเขาชอบแบบไหน ก้อยก็ปลูกถั่วจนมืดเลยค่ะพี่ๆ ก่อนปลูกก้อยก็รดน้ำให้ฟางชุ่มก่อนนะคะ ให้ดินชุ่มเลยค่ะ บรรยากาศที่สวนยามเย็นก็คือสวยงามมากๆเลย วิวพระอาทิตย์ตก มืดแล้วนะคะ ก้อยก็จะมาฉีดป้องกันแมลงให้กับน้องแตงด้วยนะคะ ฉีดกะหล่ำปีด้วยนะคะ ฉีดทุกวันได้เลยค่ะ